พวกเราโชคดีมาก พวกเราโชคดีมากครับที่ได้พี่ป๊อกมาเป็นผู้บัญชาพวกเราก็ในปีใหม่นี้ ผมนะครับตัวแทนของทุกคนนะครับ ขอ ให้พี่ป๊อกมีสุขภาพแข็งแรงนะครับพี่ป๊อกนี่ หล่อที่สุดในบรรดาผอแล้วก็ขอให้เป็น ทั้งผู้บัญชาและเป็นทั้งพี่ๆที่ดีของพวกเราตลอดไปจนกว่าจะ เกษียณ ก็คาดว่าพี่ป๊อก
ห้ามย้ายด้วย
ห้ามย้ายด้วย
น้องย้ายได้แต่ผอห้ามย้ายเราย้ายได้
ห้ามย้ายด้วย ครับครับ ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ อันนี้ของน้องโอฝากมาเพราะว่าผอยังไม่ได้เข้าวังใช่ไหมคะ ฝากอันนี้มาแล้วน้องบอกว่าขอให้พอเพียงในเรื่องของบุหรี่และเหล้าจะได้มีสุขภาพดีๆแต่เรื่องอื่นไม่ต้องพอเพียง เก็บเงินเก็บไม่ต้องกินกัน
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนก็ สองครั้งละเมื่อวันที่มาครั้งแรกเมษาก็ได้ รดน้ำดำหัว ก็พวกเราก็ให้เกียรติผมก็ก็รักเหมือนน้องๆทุกคนนั่นแหละก็ ขอบคุณที่ช่วยทำงานอ่ะก็ถึง งานหนักงานอะไรพวกเราก็สู้กันไม่ถอยครับก็แต่ว่าผมก็พยายามจะแบบ อยู่แบบเป็นกันเองอะไม่อยากจะดุอ่ะก็ ถ้างั้นจะได้ไม่ซีเรียสกันมากมันทำงานไปให้มันมีเฮฮาอะไรบ้างก็ ต้องขอบคุณตอนนี้ที่อยู่ต่ออีกกี่ปีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะให้อยู่หรือเปล่า ก็ แต่จริงๆแล้วก็ อยู่ต่างจังหวัดมันก็สะดวกสบายไม่เหนื่อยขับรถแต่อยู่นี่เหนื่อยขับรถตอนนี้เจอสะพานมาทำด้วยขับรถ ตื่นแต่เช้าแต่ก็ ต้องทำมาตามหน้าที่ ก็แต่ไงก็ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนที่ให้ความร่วมมือในการทำงานก็ โอกาสขึ้นปีใหม่นี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วก็สมมติใครที่เป็นอิสลามก็เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือนะอะไรก็ได้ ก็ขออวยพรให้พวกเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขกับชีวิตครอบครัวชีวิตการทำงานใครเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ก็ ทำอะไรก็ให้รักใคร่สามัคคีกัน นะก็ขอขอบคุณทุกคนมาก แล้วก็มี